ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นลิน วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด สาม กับ สี่ เจาะ สี่สาม สี่ศูนย์ สี่หก สามศูนย์ สามหก และ สี่เจ็ด ชุด สาม ตัว หนึ่งเจ็ดสาม แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด เจาะ แปดเจ็ด แปดหก แปดสาม เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ชุด สาม ตัว หนึ่งสี่แปด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด ห้า กับ หก เจาะ หกห้า หกหนึ่ง หกเก้า ห้าเก้า ห้าสาม และ ห้าหนึ่ง ชุด สาม ตัว สองห้าสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ